ต่อให้ผมเจออุปสรรคต่อหน้าถึงขั้นตายผมต้องตายตรงนั้นผมไม่เอาความตายไปลำบากครอบครัวหรอก นักมวยมันก็เหมือนหมาล่าเนื้อ เวลาชนะเนี่ยโอ้โห
คุณคือเทพเจ้า
ทุกคนเข้าหาแต่เวลาแพ้เนี่ยเห็นไหม
เข้าใจ
แทบไม่มี คือครอบครัวผมจนมากนะ บ้านหลังเล็กๆจนมากอยู่กันตอนนั้นพ่อแม่ไม่เลิกผมก็ ไปกับแม่เก็บเศษเหล็กบ้างไปนวดบ้างไป ล้างจานตามงานศพบ้างตอนเล็ก คือทำทุกอย่างคือวัยเด็กนี่น่าจะไม่มีมั้งมีช่วงหนึ่งท้ออยากเลิกมวยแล้วพอก่อนจะถึงไฟนั้นคือพ่อเสีย ช็อกกันหมด เสาหลัก
ใช่
น้องๆทุกคนก็มาร้องมาอะไรนะ ทุกคนแม่เอ๋อีกอะไรนะ
มันเปลี่ยนชีวิตเลยนะพอเข้าวันเนี่ย
ก็เปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยน
เปลี่ยนหมดเลย
แล้วก็ญาติพี่น้องเข้าหา ทุกคนเข้าหาใช่คือยก5จริงอะผมชนะ แต่เขาให้เสมอ
เขายังยื้อให้เสมอ
ถ้ายก6 ผมชนะเขาต้องให้เสมอเขาจะโกงอย่างเนี้ย
เข้าใจ
ถ้าผมไม่เอาเขาน็อกอะ
คิดว่าแบบนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
ไม่คิดหรอกจริง
<laughs>